เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกท่านนะคะ ไปชม Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะ สภาพทุกอย่างนะคะ ยังดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เรามาดูกันที่ไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟคู่หน้าเป็นไฟ reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตามสไตล์ของ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกติดมาให้นะคะ อ่า จะมีในส่วนของกันชนหน้านะคะ มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ยางนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยางปี สิบเก้า นะคะ แม็กนะคะ ปีแม็กขนาด สิบหก นะคะ ยางเป็นยางใหม่นะคะ สามารถขับได้ยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมากับกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะมีแถบโครเมียมนะคะ เอ่อ อยู่ตรงกลางนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ มาชมด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะ คอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดสองใบนะคะ เป็นคู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฐานเกียร์เป็นสีดำนะคะ ตัดเมทัลลิกนะคะ มีตัวกระจายไฟนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ อ่า ในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ นั่งสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นนะคะ สามารถนั่งได้สบายนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้ด้วยนะคะ ติดไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของที่ใส่สัมภาระด้านท้ายนะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหนนะคะ ช่องใส่สัมภาระนะคะ กว้างมากๆนะคะ สามารถพับจักรยานที่เป็นจักรยานพกพาไปได้นะคะ อ่ะ มีในส่วนของ ยางอะไหล่นะคะ แม่แรงเครื่องมือต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ ตัวนี้รอยทางมะพร้าวทุกอย่างนะคะ ยังอยู่นะคะ บ่งบอกถึงรถไม่เคยชนหนักนะคะ
สี่
เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะคะ เครื่องยนต์นะคะบอกเลยว่าสะอาดมากๆนะคะ เป็นปี หนึ่งหก จริงนะคะ แต่เครื่องยนต์สะอาดไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเช่นเดิมนะคะ รับประกันนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่เคยเอารถที่ชนหนักมานะคะ ไม่เคยจมน้ำไม่เคย มีในส่วนของตัดต่อกลับสีไม่มีนะคะ ค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ หนึ่งจุดหก นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ เม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ป้ายมอกนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้นะคะราคานะคะเพชรยนต์ของเรานะคะ เสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อาทิเช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เตรียมแค่สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือนนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แค่นี้นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเก๋ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ เก้า นะคะ หรือต้องการมามาชมเองนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ สามารถมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้เก๋ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมรุ่นไหนอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ